สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรครับผม ฮะ
เอาเจล
แบ่งเจลไปใช้ แบ่งเจลล้างมือพกติดตัวไว้ครับท่านผู้ชม ก็หมุนปากออกดินะ
มันบอกไม่ได้มันหูน้อย
เอา ตอนนี้สิ่งที่พกติดตัวก็คือเจลครับเจลกับผ้าปิดจมูกครับขาดไม่ได้เลยลืมไม่ได้เลยออกจากบ้านเมื่อไหร่ออกจากที่พักเมื่อไหร่ต้องลืมครับต้องไม่ลืมครับ ต้องพกติดตัวด้วยนะครับผม กระปุกใหญ่ก็มีโชว์กระปุกนะเนี่ย
อันนี้เป็นกระลอน
อันนี้เป็นกะลอนอันนี้เป็นขวดหัวปั๊ม
อันนี้เป็นปั๊ม แต่อันนี้ทำไมมันบีบไม่ได้วะ
อันนี้เป็นพก รูมันน้อยนะ
มันใส่ไม่ได้เนี่ย
รูมันเล็ก เฮ้ยใส่ได้ ของพี่เมื่อคืนก็
ไม่ใช่ของพี่มันรูมันใหญ่ที่หนูทำให้นะ
แค่นี้แหละ ไม่ใช่ไอ้ของโรงงานแจกอะมันหมดแล้วพี่ไปปั๊มเอารูแค่นี้แหละ
พี่ปั๊มอยู่ไหนพี่ปั๊มอยู่ไหน
เฮ้ยมันได้
โอ้ยเนาะ
<laughs> ไหน เสียบบ้าง
เบิ้งจะฝาก มา
เออขึ้นลงขึ้นลงพร้อมกัน เมื่อวันนี้เฮ็ดให้ อ๋อถือเฮ็ดให้ อ๋อ
มือขาวเบิด มันเป็ดออกมาเห็นบ่นั่น
เป็นวุ้นนี่หว่า เป็นวุ้นนี่หว่า
โอ้ยเอามานี่ละเฮ็ดเอง
<laughs> บ่ได้ซ้ำว่าสิแบ่งขวดเนาะ
ล้างก่อนขั้นแรก ล้างแขน
เฮ้ย
เอามันจังสีขาวทอกัน
<laughs> คือว่าท่าหนาเลยกัน
มันบ่มีให้เปิดติวะ
เปิดได้ส่ำนั้นล่ะแต่ว่า อันนี้มันเป็นวุ้นนี่อันนี้มันเป็นคล้ายๆวุ้นมันก็เลยเข้ายากนะ
โอ้ยบีบเป็ดเปงเลย
แบ่งเจลล้างมือครับใส่ขวดเล็ก ใส่หลอดนี้ เพราะว่าอันนี้มันพกติดตัวยาก หัวปั๊มใหญ่พกติดตัวยากก็เลยต้องเอาใส่ขวดเล็ก พกจะรอดหรือเป็นยังวะ <laughs> เออค่อยๆบีบ เออเครื่องชั่วโมงที่เต็มวะ <laughs> นอกจากเงิน สิ่งที่พกติดตัวตอนนี้ก็คือแมสกับเจลล้างมือแล้วครับท่านผู้ชมพี่น้อง ดูแลตัวเองด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกวันนี้ ไปไหนมาไหนก็อันตรายใครๆเขากลัวครับ เว้นระยะห่างล้างมือ มันก็คือเจ้าหนี้แล้วครับ สิ่งที่พกติดตัว นอกจากเงิน แก้วล้างมือแอลกอฮอล์ มันเป็นวุ้น มันก็เลยเข้ายากเมื่อคืนอ้ายเฮ็ดมันบ่แม่นวุ้นนะมันเป็นแบบเหลวจักหน่อยกว่านี้แป๊บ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 ปั๊ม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 แป๊บเดียวแล้ว แล้วไปเนี่ย ครึ่งชั่วโมงก็บ่เต็มหรอกพี่น้องเอ้ยงูน้อยโพด
มื้อใดสิแล้วนี่จักทุ่มแล้ว
<coughs> ทำงานวันนี้คืนสุดท้ายครับแล้วก็ได้หยุด อีกสองวันครับหยุดอีกสองวัน เต็มไป ใส่มึงดู โอ้ยเอาซ้ำนี่ก้อนก็ได้พกซ้ำนี่ก้อนก็ได้
บ่ได้
มันจะไปเฮ็ดงานสวยเด้ ได้หลายไป
กำลังจะฟ้าว เอามือมาล้างอีก
แต่งตัวจะไปทำงาน แต่ต้องพกเจลล้างมือด้วย
เต็มดิเอาอีกวะ
พอละมันไปเฮ็ดงานบ่ทัน นี่ครับโชว์โชว์นี่คือพกติดตัวนอกจากเงิน <laughs> คลิปนี้ก็อยู่ดีสำบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ